ในการแข่งขันวอลเลย์บอลชายซีวีลีก 2025 วันที่ 20 กรกฎาคม 2568 ไทยพบกับอินโดนีเซีย นัดนี้ถ้าเราต้องการเป็นแชมป์ต้องชนะ 3-0 เซตหรือ 3-1 เซตเท่านั้น แต่ผลการแข่งขันไม่เป็นไปอย่างที่ตั้งเป้าไว้ ไทยเราสู้อย่างเต็มที่สมศักดิ์ศรีแล้ว เจอทั้งแรงกดดันหลาย ๆ อย่างจากเจ้าภาพ โดยเฉพาะเสียงโห่และเสียงเชียร์ที่กึกก้องภายในสนาม ทำให้พ่ายแพ้ไป 3-2 เซตแบบสนุกสุดมัน อย่างน้อยก็ได้อันดับ 3 ไปในสนามที่ 2 ถือว่าไม่เสียหาย ไม่เป็นไรแพ้ชนะเป็นธรรมดาของการแข่งขัน เรามาย้อนชมเซตที่ 5 กันว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง ทำไมหนุ่มไทยจึงพลาดท่าให้กับเจ้าภาพอินโดนีเซีย
ยิ่งกว่านี้อีกเลยครับ
ใช่ค่ะ เสียงดังค่ะ
หลีวานจะเสิร์ฟครับ อ้าวพลิกเน็ตมา ยังมีโอกาสได้ซื้อเกมบุกหน่อยครับเอาครับไม่ยอมครับ ได้ตีบ้างครับทางด้านของสุวิทย์ครับกฤษดาจะเสิร์ฟครับ ต้องระวังริวานครับเอาละครับผู้รับไม่อยู่ครับอนุรักษ์ โอ้และนี่ก็กลายเป็น match point ครับของอินโดนีเซียครับ
ลุกขึ้นทั้งสนามแล้วค่ะ
โอ้โหเอาละครับ อยู่ในเกมต่อครับ จะเสิร์ฟโดยเทดดี้ครับสำหรับทางด้านของอินโดนีเซียผู้ตัดสินให้สัญญาณมาแล้ว ดีเสิร์ฟมาบอลแรกเราดีนะครับบุญยฤทธิ์เซตมือเดียวให้ชัยวัฒน์ตียังไม่ยอมครับเอาครับ ไล่มา
โอ้โห
13-14 ครับ
ชัยวัฒน์เนี่ยทุ่มทั้งตัวเลยนะคะ
นี่คือตีแบบ แล้วจำเสิร์ฟมาแล้วก็จบครับ โอ้เสิร์ฟติดครับแต่ว่า
สรุปอันดับโลกวอลเลย์บอลชายล่าสุด หลังจากทีมชาติไทยแพ้ทีมชาติอินโดนีเซียไปแบบน่าเสียดายทำให้อินโดนีเซียคว้าแชมป์วอลเลย์บอลชายซีวีลีก 2025 สนามที่ 2 ในบ้านตัวเองไปครอง หลังจบการแข่งขันวอลเลย์บอลชายซีวีลีก 2025 ทำให้อันดับโลกล่าสุดของทั้ง 5 ชาติมีดังนี้ 1 อินโดนีเซียอันดับ 49 ของโลก 78.41 คะแนน 2 ทีมชาติไทยอันดับ 58 ของโลก 63.92 คะแนน 3 เวียดนามอันดับ 59 ของโลก 63.86 คะแนน 4 ฟิลิปปินส์อันดับ 78 ของโลก 29.94 คะแนน 5 กัมพูชาอันดับ 86 ของโลก 4.90 คะแนน